ท่านผู้ชมคะ เคยสงสัยบ้างไหมคะ ว่ารถขนส่งสินค้าที่วิ่งอยู่บนท้องถนน จะมีวิธีการเตรียมความพร้อม และมีการตรวจเช็คอะไรบ้างก่อนที่จะออกส่งสินค้า เพื่อความปลอดภัยของสินค้า และผู้คนบนท้องถนน ถ้าอยากรู้ต้องดูเราค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสุริยา คำสุวรรณ กรรมการผู้จัดการบริษัท V-SERVE Transport จำกัด และนายกสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
คุณสุริยาคะ ทราบมาว่า V-SERVE เนี่ยได้รับมาตรฐาน คิว มาร์ จากกรมการขนส่งทางบก และยังได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ อีกด้วย
ครับผม
และอยากจะทราบว่ารถขนส่งอย่างข้างหลังเราเนี่ยค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยก่อนออกไปวิ่งบนท้องถนนเนี่ยจะต้องมีการตรวจเช็คอะไรบ้างคะ
คือคือเมื่อเราได้มาตรฐานแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะสังเกตว่ารถเนี่ย รถของเราเนี่ยเป็นรถที่ต้องทำความเข้าใจว่ารถเราติดโลโก้บริษัท
ค่ะ
เวลาเราออกไปอยู่วิ่งอยู่ในลานเราเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ เวลาเราออกไปหาลูกค้าแล้วออกบนท้องถนนเนี่ยแบรนด์เนี่ยเราต้องรักษาแบรนด์ตัวนี้
อืมค่ะ
V-SERVE ก็มีการรักษาแบรนด์ยังไง คือพนักงานขับรถจะต้องมีมาตรฐาน
อืม
ไม่ใช่ไปขับรถให้เกิดอุบัติเหตุ หรือทำให้รถเสียระหว่างทางนะฮะอันนี้เราก็จะมีมีขั้นตอนของเรา
ค่ะ อืมอันนี้ก็คือก่อนที่เราจะออกไปวิ่งได้เนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจเช็คสภาพรถก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อ อันนี้เราตรวจแน่นอนครับ แล้วเราตรวจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราตรวจแบบไม่ใช่ make
อ่าค่ะ
วันนี้ V-SERVE เรื่องพวกนี้ V-SERVE ตัดทิ้งเลย เราจะมีใบ checklist สำหรับคนรถหนึ่งใบ
ค่ะ
แล้วก็ใบสำหรับเจ้าที่หัวหน้าซ่อมบำรุงหนึ่งใบ เพื่อเป็นการเช็ครถทุกวัน รถแม้กระทั่งใหม่นะอย่างผมทำรถมานานเนี่ย
อืม
รถใหม่เนี่ยเราไม่รู้ว่าวิ่งไปท้องถนนลูกน้องไปกระโดดหลุมไหม
ค่ะ อา
แข้งน้ำมันอาจจะรั่วไหมแล้ววิ่งมาแล้วน้ำมันหยดไหม
ค่ะ
เราก็ต้องดูตรงนี้
ค่ะ
เพราะว่า
แล้วก็จะมีการตรวจสอบก่อนทุกๆวัน
ตรวจสอบทุกวันทุกวันฮะ เรามีการตรวจสอบทุกวันทีนี้เดี๋ยวขั้นตอนการตรวจสอบเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะเราวันนี้เราจะเอารถมา test ให้ดูว่าเราตรวจยังไงวิธีการตรวจนะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการเรา
อ่าได้ค่ะ
เพราะวันนี้เราตอบโจทย์ด้วยคนรถเนี่ยจะมีใบ checklist
ค่ะ
คนรถสามารถอ่าพนักงานเจ้าที่ของลูกค้าก็มีถามว่ารถพี่ได้ตรวจมาหรือเปล่าตอนเช้าพนักงานของรถก็จะใบ
อืมค่ะ
checklist ที่เช้าเนี่ยให้กับเจ้าที่โรงงานดูเพื่อ
ให้กับเจ้าหน้าที่โรงงานดูเลยว่าอาเราตรวจมาแล้วนะเราได้รับมาตรฐานมาแล้ว
เราตรวจอ่าเราตรวจใช่ครับเรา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 รักษาคุณภาพตรงนี้ด้วยที่บอกครับผม
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า V-SERVE เนี่ยมีวิธีการเช็คตรวจสภาพรถยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ครับผมอ่าขณะนี้ก็เราจะให้เห็นนะครับคุณปิงว่า
ค่ะ
เจ้าที่จะต้องตรวจความ safety ของพนักงานขับรถก่อนหนึ่งก็คือเรื่อง safety ของส่วนบุคคลก็คือรองเท้า safety เสื้อสะท้อนแสงหมวก
อืมค่ะ
แล้วก็แมสชุดนี้ก็เป็นแมสแต่ถ้าเกิดว่าเข้าโรงงานบางโรงเราจะให้ใช้แว่นตาเราก็จะมีแว่นตาให้คนรถอยู่ในรถ
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีบางที่ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวในการเข้าเคมีแล้วก็มีเสื้อของ V-SERVE จะมีอ่ามีเสื้อแขนยาวให้กับคนรถอยู่ในรถนะฮะอันนี้คือเรื่อง
อ๋อก็คือมีเสื้อ
safety อุปกรณ์ของพนักงานขับรถต้องพร้อม
ค่ะ
เราต้องมีจัดการบริหารให้เขานะครับรถแม้กระทั่งรถ sub ที่มาร่วมกับเราก็คือ
ก็จะต้องมีเหมือนกัน
เหมือนกันครับเหมือนกันไม่ไม่มีไม่มีใครว่าหย่อนยานหรืออะไรเราต้องระบบระเบียบเดียวกันนะครับ
อืมค่ะถึงแม้จะเป็นรถ subcontract เนี่ยก็จะต้องใช้มาตรฐานเดียวกับรถของ V-SERVE เลย
ใช่ครับเป็นมาตรฐานกันเดียวเลยบริการลูกค้าแล้วจะสังเกตว่าตอนนี้รถที่วิ่งติดโลโก้
ค่ะ
V-SERVE เนี่ยก็จะเป็นรถคือ V-SERVE รับงาน V-SERVE กฎระเบียบเสื้อนะเครื่องแต่งกาย V-SERVE หมดนะครับอ่าอันนี้ก็คือ
อ่าก็คือต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นรถของ
ฮะฮะ
sub หรือว่ารถของ V-SERVE เอง
ใช่ครับเรามาตรฐานเดียวกันในการบริการลูกค้า
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้ที่คุณกิ่งถามว่าจะมีการตรวจเช็คยังไงอ่าเดี๋ยววันนี้ผมก็จะให้ดูคร่าวๆตาม
ค่ะ อ่าตรวจเช็คยังไงบ้าง
scope เสร็จแต่ทีนี้บอกว่า V-SERVE ก็มีเจ้าที่เนี่ยหัวหน้าซ่อมบำรุงด้วยทั้งดูแลพนักงานในร้านด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยของพนักงานรถก่อนที่ออกไปเป็นหน้าที่ของเขาเขาต้องถูกการเซ็นต้องถูกการอ่ารับรองที่จะออกวิ่ง
ค่ะ อืม อืมค่ะ อืม อ่าจะรับรองก่อนจากเจ้าหน้าที่คนนี้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับอ่าโอเคครับอันนี้ก็เริ่มเลยครับเริ่มตั้งแต่จุดถ่ายก็คือน้ำมันเครื่องเราก็ดูฮะน้ำมันเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พนักงานขับรถก็จะดึงน้ำมันเครื่องก่อนเพราะวันนี้ยกตัวอย่างวันนี้จำลองคือเราจอดแต่รถคันนี้มาเช้าวิ่งงานแล้วอ่าไปจอดจอดปุ๊บเขาก็ดูน้ำมันเครื่องได้ระดับไหมอ่าเจ้าที่
ค่ะ
อ่าเจ้าที่ดูแล้วโอเคน้ำมันเครื่องได้ไหมครับได้เสร็จเขาก็
อืม
เก็บเข้าไปนี่ขั้นตอนที่หนึ่ง
เก็บไปเหมือนเดิมอืมค่ะ
ถ้าน้ำมันเครื่องเกิดมีปัญหารถก็อาจจะพังหรืออะไรเราก็ดูฮะให้
อืมก็คือต้องตรวจเช็ค
ต้องตรวจเช็คเป็นหน้าที่ของพนักงานขับรถเป็นอาชีพของจิตวิญญาณของ
อืมขอเป็นพนักงานขับรถเลย
คนที่ ทำงานขับรถใช่ใช่ใช่ครับอ่า ต้องมีการตรวจ
อ๋อ ต้องตรวจดูว่าได้
ได้ระดับไหม
ตรงตามไหมอ่าค่ะ
อ่าครับ อันที่สองเราระบบรถเนี่ยมันก็จะมีน้ำมัน power
ค่ะ
เราก็ดูระดับสำคัญก็คือน้ำมัน power ว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับที่ใช้ได้ไหม
อ๋อค่ะ
ถ้าจะเกิดหายเจ้าที่ซ่อมบำรุงก็จะดูแล้วว่ารอยรั่วตรงไหนอ่านี้ปกติฮะอ่านี่รถก็
อืม
พอตรวจ power เสร็จก็ดูระดับหม้อน้ำอ่าเนี่ยคือสำคัญหัวใจของรถเลยถ้าน้ำมันเครื่องไม่มีน้ำร้อนรถไปไม่ได้
อืมอ่ารถก็จะ
อ่า
ดับไปกลางทางได้นะคะ
อ่ามีฮะแล้วก็เช็คอ่าเขาก็เช็คร่วมกัน นะครับ ระบบน้ำกลั่นน้ำกลั่นเนี่ยเราจะเช็คอาทิตย์หนึ่งประมาณครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง ก็ดูระดับน้ำกลั่นถ้าน้ำกลั่นเดือดมันก็จะทำให้เสียหายนะฮะเราก็ต้องดูแลเพราะถ้าเกิดวิ่งวิ่งไปเกิดไฟน้ำกลั่นแห้งคนรถไม่ดูของตู้ขาออกอาจจะตกเรือ
อาค่ะ อืม อืมค่ะ
ขาเข้าอาจจะไม่ just in time ให้กับลูกค้านะครับ
อืมงั้นก็
มีหลายปัจจัยคือด้านขนส่งเนี่ยเป็นเรื่องหัวใจสำคัญในการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้านะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอย่างงี้เนี่ยตรงส่วนในส่วนของล้อหรือยางเนี่ยเราจะมีวิธีการตรวจเช็คยังไงคะ
อ่าล้อลมยางนี่เราขั้นแรกอ่าเจ้าที่เดี๋ยวลองเจ้าที่ลองตรวจดูนะฮะเราเช็คดอกยางก่อนคุณกิ่ง
อาค่ะ
ดอกยางเนี่ยไม่ใช่เป็นเหมือนรถแข่งไม่มีดอกเลยไม่ใช่เทรลเลอร์มันต้องมีดอกนะฮะแล้วก็
อืมค่ะ
มันมันถ้าเกิดว่าสมควรเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนไม่ใช่ปล่อยให้วิ่งแล้ว
อืมก็ดูตามสภาพรถถ้าถึงเวลาที่เอ่อเสื่อมแล้วก็ต้องเปลี่ยนอ๋อ
อ่า อ่าเนี่ยมีเจ้าที่เห็นไหม เนี่ยเจ้าที่ก็จะมีการตรวจวัดยางว่าค่าเหลือเท่าไหร่
อืม
นะคะและยางอันเนี้ยของ V-SERVE เนี่ยก็จะขึ้นขึ้น serial number ด้วย
อ๋อค่ะ
ป้องกันการคนรถเอายางไปสับไปขายไปอะไรอ่าเราบอกงี้เลยเราละเอียดเราควบคุมหมดฮะควบคุมหมดคือพนักงานของรถเราก็คือเราไว้ใจเขาได้แต่เราไม่รู้ว่าเขาไปเปลี่ยนยางไปปะยางไปเผลอแป๊บเดียวร้านยางอาจจะเปลี่ยนยางอะไรมาให้เขาเขาก็ไม่ดู
อืมอ๋อละเอียดละเอียดมากเลยนะคะ ค่ะ อา อาใช่
นะฮะอันนี้มีการทำงานแล้วก็เจ้าที่มีการตรวจตรวจสอบรอยรั่วของใต้ท้องรถก็จะก้มมองเนี่ยคุณกิ่งเห็นไหมว่าถ้ารถเป็นพื้นอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าถ้ารั่วเนี่ยมันจะหยดลงมาแล้วหยดลงมา
อืม ค่ะ อ๋อก็คือน้ำมันจะหยดลงมา
อ่านะถ้าเกิดว่าเราตรวจเทคภาพอย่างเมื่อกี้น้ำมัน power ไม่หายแสดงว่าไม่รั่ว
ค่ะ อา
เนี่ยเขาก็ดูตรวจดูอีกทีนึงนะครับ
อ๋อจะเช็กอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจเพื่อความ
ครับ มั่นใจอ่าเมื่อกี้ลมยางก็เช็คไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เจ้าที่ลมยางเช็คแล้วเขาจะมีการ ตรวจอีกว่า ลมล้อไหนคือคุณกิ่งมองแล้วมันสิบแปดล้อไม่รู้ล้อไหนมันซึมมันรั่วเพราะเวลา
อืม ใช่ค่ะ
วิ่งไปจะอย่างเงี้ยวิ่งไปได้พอไปรับตู้หนักเนี่ยมันยางมันแบนเนี่ยไม่ตรวจเนี่ยมันก็ต้องมีการถ่ายตู้เป็นคอร์สอีกส่งของไม่ทันอ่าแต่เจ้าที่ก็ต้องเคาะ
อืม อาใช่ค่ะ
เคาะยางฮะดูความตึงของยาง
อืม
อ่าเขาจะฟังเสียงเหมือนเคาะทุเรียนฮะอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดถ้าว่ามันแป๊กๆก็คือมันรั่ว
อ๋อถ้าเสียงเพี้ยนไปเนี่ยคือคนรถนู้รู้แน่นอนว่าอันนี้รั่วแน่นอนอันนี้
อ่าตึงๆเนี่ย อ่าว่า ครับเขาจะเคาะดูเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเสียงตึงๆฮะ
อืม อย่างงี้นี่เองนะคะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีวิธีการเช็กที่ละเอียดขนาดนี้
อ่าฮะ อ่า แต่ไม่ใช่บางคนเอามีดไปเคาะมันต้องค้อนคมของคมไปเคาะเนี่ยอาจจะอาจจะตายได้มันมีอุบัติเหตุที่เห็นนะฮะแล้วเขาก็เริ่มเช็คเช็คลมยางสมมุติว่าเช็คไปหมดแล้วเขาก็จะมาเช็คปุ่มปุ่มล็อกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยสำคัญบางคนก็ไม่ล็อกบางคนก็อ้างว่าปุ่มล็อกแล้วเลื่อน
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อตามที่เห็นข่าวว่าอ่าตู้ไหลบ้างอะไรบ้าง
อ่า V-SERVE ที่อาร์ อ่าใช่ก็คือคนรถเนี่ยบางทีไม่ไม่ได้ล็อกปุ่มอ่ะจริงๆปุ่มมันมีให้ล็อกแต่ไม่ล็อกใช่ไหมเราก็มีอ่าตรวจสอบอ่าเยี่ยมนะครับอ่านี่เขาไล่ไปเรื่อยปุ่ม
ค่ะอืม อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ไปเรื่องระบบไฟอ่าระบบไฟกลางคืนก็สำคัญอีก
ค่ะ
เขาเทรลเลอร์เนี่ยเวลาวิ่งคืนเนี่ยบางทีไฟมันต้องครบทุกดวงนะฮะ
ใช่
รถคันนี้ละ
อันตรายมากเลยนะคะถ้าในชยิ่งกลางคืนเนี่ยแล้วรถใหญ่ไม่มีไฟเนี่ยรถที่ข้างหลังหรือว่าข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะแบบมองไม่เห็นได้
อืม ใช่ใช่ครับแล้วก็มีแล้วก็ก็มีอุปกรณ์ safety คือถังดับเพลิงถังดับเพลิงนี่เราก็
อาค่ะ
ประมาณหกเดือนแล้วก็เปลี่ยนทีหนึ่งเพราะว่าเราจะเอาถังดับเพลิงเนี่ยมามา
อ๋อค่ะ
reuse ใช้ในการซ้อมดับเพลิง
อ๋อค่ะ
แล้วก็อัดเข้าไปใหม่เพราะถังดับเพลิงเนี่ยตากแดดทุกวันเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะฮะอ่า
อื ม อ๋อเราก็ต้องคอยตรวจเช็กแล้วก็หมั่นดูแล
อ่าตรวจเช็คอันนี้เนี่ยเขาเปิดเนี่ยตรวจไฟละไฟพร้อมไหม อ่า
อืม
เห็นไหมก็ตรวจ อ่า
อ๋อเสียงดังฟังชัด
ใส่เกียร์ถอยด้วยครับอ่าในนี้เกียร์ถอยใส่เกียร์ถอย คือเราให้ความสำคัญกับลูกค้าทั้งหมดนะฮะรถคอนเทนเนอร์หรือรถปิกอัพรถตู้ทึบเราจะมีเสียงสัญญาณถอยทุกคัน
ค่ะ อืมค่ะ
เพื่อเป็นการเราไม่รู้ในโรงงานบางทีอาจจะคนอาจจะมายืนท้ายรถคนรถอาจขึ้นไปไม่เห็น
อาใช่บางทีเราก็มองไม่เห็น
อ่าทีนี้คุณกิ่งฟังเสียงนะเดี๋ยวเวลาถอยหลังเนี่ยมันจะมีเสียง ใส่เกียร์ถอยฟังเสียงครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าที่ก็สังเกตไหมท่านจะได้ยินเสียงว่าสัญญาณถอยต้องดังเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องความปลอดภัยเรื่อง safety ของเราก็จะมีรถเล็กสี่ล้อหกล้อสิบล้อทุกอย่างต้องมีสัญญาณถอยทั้งหมดแล้วเราต้องเช็ค
อืม ค่ะ อันนี้เราก็คือพอมีสัญญาณเสียงเวลาถอยเนี่ยก็ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าเราจะไม่ถอยชนหรือว่าถอยอืมค่ะ
อ่าหรือคนที่อยู่ข้างหลังรถ อ่าจะได้รู้นะถูกไหมเพราะบางทีเราไม่มีเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้ คือไงเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
ค่ะ
บางทีรถถอยมาคนยืนอยู่แต่เกิดมีเสียงน้อยช่วยเตือนเนี่ยเขายังต้องเสียงอะไรถูกไหมอ่านี่เป็นความปลอดภัย
อาใช่คนขับรถเองก็จะแบบ เอ้ย มีอะไรอยู่ข้างหลังอย่างนี้นี่เองค่ะ
ใช่ใช่ครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้ไปก็ ทีนี้ก็จะให้เห็นว่า รถเนี่ยเรามีมาตรฐานเรามีการทำเรามีการเช็คลมยาง
ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้ อ้าวเจ้าที่ขอที่วัดลมยางหน่อยฮะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะที่วัดลมยางเราเมื่อกี้เอ้วัดวัดลมยางแล้วเสร็จทีนี้ทีนี้วัดดอกยางอันนี้เป็นมาตรฐานว่ากี่มิลกี่มิลเนี่ยท่านจะเห็นว่าเนี่ยฮะเนี่ยวัดดอกยางก็จิ้มลงไปฮะว่าความลึกร่องเท่าไหร่ เห็นไหมเนี่ยความลึกร่องมันจะบอกจะบอกเป็นมิล
อืมค่ะ
ทีนี้ถามว่าของเราเนี่ยตามตามกฎหมายเนี่ยมันก็ประมาณอย่างน้อยต้องห้ามิล
อืม
แต่ของเราประมาณเจ็ดมิลเราก็เปลี่ยนละเพราะวิ่งไปบางทีมันไม่คุ้มนะฮะยางรถบางทีลูกค้าเนี่ยก็คืออยากให้ลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
ช่วยดูรถตู้คอนเทนเนอร์ที่เข้าโรงงานก็คือมาตรฐานความปลอดภัยในโรงงานเขาเราก็ทำเชื่อมกับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ดอกยางไม่มีเราไม่สามารถบรรทุกของเข้าไปส่งให้เขาได้แต่ว่าลูกค้า
อืมใช่บางทีลูกค้าก็ซีเรียสในเรื่องนี้
ซีเรียสอ่าเราต้องรักษาคุณภาพตรงนี้ลูกค้าไม่ไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
คือเราไม่จับทำจปร่วมกับโรงงานมันเราก็อยู่ในธุรกิจนี้ไม่ได้นั้นลูก
อืม ค่ะ
พนักงานขับรถเราก็จะอบรมเรื่องความปลอดภัยในอยู่ในโรงงานเขาด้วยนะฮะอันนี้เราคุมถึงลูกค้าหมดแล้วก็สินค้าโอเคนะครับ
ค่ะ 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 คุณสุริยาคะ แล้วในด้านของพนักงานขับรถเนี่ย เรามีวิธีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะออกไปให้บริการค่ะ
อ๋อก็อย่างขั้นแรกคือคือของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญกับพนักงานขับรถก่อน
ค่ะ
คือพนักงานขับรถเนี่ย จะต้อง พร้อมที่ไปควบคุมยานพาหนะ
อ่า ค่ะ
เราก็มีนโยบายคือว่า ตรวจเป่าแอลกอฮอล์แล้วก็วัดไข้
อืม ค่ะ
นะเพราะช่วงนี้เป็นโควิดแล้วก็วัดไข้ยังทำอยู่แล้วก็
อืม
เจ้าที่พนักงานขับรถเนี่ยหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเดินทางส่งของเนี่ยจะต้อง วัดแอลกอฮอล์ก่อนแล้วก็
อืม
ตรวจวัดไข้นะแล้วก็มีใบติดรถไปเพื่อเพราะเจ้าที่โรงงานก็จะต้องขอว่ามีการวัดไข้มาหรือเปล่า
ค่ะ อืม ก็คือเจ้าหน้าที่ก็จะขอว่า
แล้วที่โรงงานอ่า
เอ่อสอบถามว่าคุณมีการตรวจวัดอะไรมาบ้างก่อนที่จะมาโรงงานเรา
ใช่ใช่เพราะโควิด ใช่ครับแล้วก็เรื่องวัดแอลกอฮอล์แล้วบางบางลูกค้าบางรายก็วัดแอลกอฮอล์อีกตอนเช้าเพราะฉะนั้นพนักงานขับรถเนี่ยถ้าเกิดจริงๆอนุญาตให้
อืม ค่ะ
ดื่มของมึนเมาคือวันเสาร์วันอาทิตย์ก็นอนไม่ใช่ช้างมาวันจันทร์
อืม ก็คือเป็นวันที่ไม่มีงานก็สามารถ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเขาเมามาเขาไม่พร้อมทำงานเขาก็แจ้งเรา
ค่ะ
นะเราก็ต้องเฝ้าระวังอันนี้เราเรา
อืม
คนรถของเราเนี่ยเราปฏิบัติตามกฎระเบียบอยู่แล้วคือไม่ใช่ว่าเมาไม่ได้บางทีอาจจะฟิวขาดอ่าฟิวขาดขอให้บอกเราไม่ใช่เอารถไปเลยก็ต้องเปลี่ยนรถก็จะมีการบทลงโทษกันเพราะพนักงานรถต้องใส่ใจเรื่องนี้ด้วยนะฮะอันนี้นั้นเดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะว่า
อืม อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
วิธีขั้นตอนเป็นไงวันนี้แต่จริงๆอ่ะคนรถเราเนี่ยก่อนจะออกเนี่ยเราจะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็ถ่ายนะจากยามรปภของเราเนี่ยแหละมีการวัดไข้แล้วก็
ค่ะ
นำพายานพาหนะออกไปส่งของนะฮะอันนี้เรามีมีควบคุมตรงนี้ด้วยนะครับอ่านั้น
อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีวิธีการยังไงบ้างค่ะ
อ่ะครับอ่ะเริ่มจากเจ้าที่คนแรกนี้ก็มีเจ้าที่นะฮะที่จะตรวจนะฮะก็คือ มีการลง record อ่ะเจ้าที่เมื่อก่อน มือมาปุ๊บ
อ่า ล้างมือก่อน
เนี่ยพอรถอ่าเช็ดมือนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกขั้นตอน อ่านี่ก็มีการวัดไข้ อ่าให้เจ้าที่ดูนะครับผ่านไหมทีนี้คนรถต้องทำไงครับคนรถต้องถ่ายรูปนะถ่ายรูปที่ตัววัดไข้เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าเพราะอะไร
อ๋อ
อ่าคนรถก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปที่วัดตัวเองไว้
ที่วัดตัวเองไว้อ่า
ค่ะ
นะถ่ายเสร็จปุ๊บอ่าหนึ่งแล้วครับหนึ่งช็อตไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้มาช็อตที่สอง นะครับ ก็มีการวัดแอลกอฮอล์เมื่อคืนเมามาหรือเปล่านะอ่า
อืม อา
เมามาแห้งมานะครับ มีครับมีบางคนก็มีแฮงตอนนี้ก็ไม่มีละพอเริ่มระบบนี้เข้ามาเจ้าที่พนักงานขับรถก็ให้ความร่วมมือนะครับอ่านี้เจ้าที่ก็ถ่ายรูปพนักงานขับรถระหว่างเป่า
<chuckles> ค่ะ อ
นะครับเป่าแล้วก็ดู
ืม
นะครับ เจ้าที่ก็ถ่ายรูป เดี๋ยวจะบอกคุณกิ่งว่าถ่ายทำไมคุณกิ่งยังงงๆอยู่ทำไมต้องถ่ายอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะกำลังสงสัยอยู่เลยว่าถ่ายรูปไว้ทำไม?
อ่าเดี๋ยว อ่าทีนี้พนักงานขับรถก็ทำการทำไงครับพนักงานขับรถ อ่าพนักงานขับรถก็ส่งไปในไลน์กลุ่มของ
อ๋อ
call center ที่ควบคุมว่าเช้ามาเนี่ยคุณได้ปฏิบัติอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
คือทุกอย่างมี recheck ยามรปภอาจจะรู้กับพนักงานขับรถก็ได้
อ๋อ
อ่าเราป้องกันพนักงานขับรถบางทีเราก็บอกว่าเราก็มีนโยบายคือว่าพนักงานขับรถคืนนี้
ค่ะ
ขับออกไปเลยโดยต้องไม่ต้องวัดกับรปภ ถ้าเช้ารปภมีรายงานผมจะลงโทษรปภเพราะผมมีการเช็คแบบนี้ด้วยมีการอ่ามีการสุ่มสุ่มสุ่มดูว่าเขาบกพร่องในหน้าที่หรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะถ้าเมา
อ๋อมีการเช็กอย่างงี้ด้วย มีการ recheck อีกทีหนึ่งอืม ค่ะ
แล้วเกิดอุบัติเหตุประกันไม่จ่าย
อืม ใช
นะครับ มันเป็นความผิดใหญ่
่ อันตรายมากๆเลยค่ะถ้าเมาแล้วขับเนี่ย
ครับอ่า อ่า อันนี้พนักงานขับรถก็จะโดนทุกคน แล้วก็จะมีการถ่ายรูปส่งไลน์เราทำแบบนี้ทุกวัน
อืม
ลูกค้าสามารถร้องขอได้เอาเช้าเป่าแอลกอฮอล์มาแล้ว แล้วคนรถไปเมา อันนั้นมันเหนือความคาดหมายที่เราจะควบคุม
อาใช่
แต่พนักงานรถเรามั่นใจว่าที่เราทำเนี้ยเราอบรมเข้ามาแล้ว
อันนี้ก็คือในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยขอรูปหรือขอหลักฐาน อันนี้ทางเราเนี่ยก็สามารถเอาหลักฐานที่พนักงานเนี่ยถ่ายไว้ส่งให้ลูกค้าได้เลยใช่ไหมคะ
อืม ได้เลยได้เลย ทุกอย่างเราทำหมดเมื่อแม้กระทั่งรัดของส่งของเราก็ทำนะว่าเราถ่ายรูปส่งเดี๋ยวผมจะ
ค่ะ
ก็คงจะพูดหัวข้อเอ่อเรื่องต่อไปที่คุณหญิงอาจจะมาดูงานเรื่องรถประเภทอื่น อันนั้นเราก็จะดูแต่จะบอกอธิบายเนี่ยนะเจ้าที่มีการถ่ายรูปติ๊กอ่าแล้วก็มีการว่าคนรถคนไหนมาโอเคนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะคะ
โอเค
ว่าก่อนที่รถขนส่งของเราจะออกไปให้บริการ เราได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งคนและรถ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกชีวิตบนท้องถนน และที่สำคัญเราคำนึงถึงความปลอดภัยของสินค้าของท่าน เพื่อให้เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหากท่านใดสนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุริยาเป็นอย่างสูงค่ะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟโลจิสติก ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ